สวัสดีครับ โอ้วิ่งไปกลับเลยครับเนี่ย
ไปถึงทับนางนู่นนะคะ
กิโลครับ 10 กิโลสวัสดีครับ โอ้แข็งแรงแข็งแรง ครับแข็งแรงนะครับ เก่งจัง สวัสดีครับ ว่า มีเสียง นี่วัดนะฮะวัดวัด นี่ล็อกกิโล นี่ทางปกติแล้วคราวนี้ สอนสวน